ก็วันนี้นะฮะก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมนะฮะจะเอาปลาดุกนะครับไปลงบ่อนะผมแล้วก็ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะว่าปลาดุกของผมเนี่ยโตขนาดไหนนะก็มีคอมเมนต์มาบอกนะครับว่าอยากเห็นปลาดุกเผือกของผมนะฮะนี่นะเดี๋ยววันนี้ก็ถือโอกาสพามาดูด้วยเลย นี่นะเราจะทำการใส่สวิงแล้วไปปล่อยบ่อนะจะทำให้เขานั้นว่ายได้สะดวกและสบายขึ้นนะดีกว่าอยู่ในโอ่งแล้วเนี่ย นี่เนี่ย เราจะ
ว่าอยากน้อย
อ๋อเนี่ยเมื่อกี้
โอ้โห
ใหญ่ๆ
หลบถังกันอุ้ยตัวใหญ่
อุ้ยใหญ่ขึ้นมา
ใหญ่ขึ้น
เฮ้ยใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะ
อืม
เฮ้ยใหญ่ใหญ่อยู่
เป็นไงตัวใหญ่ขึ้นแล้วจากครั้งก่อน
เมื่อกี้ตักไม่เจอนึกว่าหายหมดแล้ว
<laughs> นี่ยังเหลืออยู่เพียบ
นี
ยังเยอะอยู่หนูเยอะ
่
ตัวใหญ่มากเลยนะใหญ่กว่านิ้วผมแล้วอะดูดิ
เออใหญ่ขึ้นว่ะนี่ ใหญ่ขึ้นแล้วนะ
เนี่ย
ว้าวอุ้ย โอ
เอา
อืมดูดุกเผือกแล้วครับ
้ นึกว่าไม่เยอะ
เยอะเยอะ
เยอะนะ
เพียบเลย
อยู่กันพุดพ้นนะมันหลบกัน
อือหือทุกคน เยอะเนี่ย
เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาพวกเขานะไปสู่อาณาจักรใหม่ครับผม New Islands
นี่ไอแลนด์เลยเฮ้ยแกไป
นี่ฮะไปครับผม
โอ้ยเข้ามันลึกขนาดนี้เลยเหรอ
เอาละฮะตอนนี้เราก็ถึงบ่อที่เราจะ ปล่อยปลาดุกของเราไปนะเราจะพาเขามาบ้านใหม่นะทุกคน
อืมฟองเต็มเลยคืออะไร
ดูฮะ ผมว่านะบ่อนี้นะเขาน่าจะอยู่สบายเอามากๆเลยนะบ่อกว้างมากเลยนะผมไม่บอกนะครับที่ไหนเดี๋ยวมีคนมาแอบตกครับผม
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ โหเกิน
ร้อยกว่าเกินครับ
ร้อยกว่า
ว่าเกินเรียบร้อยแล้วผมอยู่ในบ่อแล้วเอาเลยครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยอย่างอื่นต่อดีกว่าฮะนี่ก็น่าจะเป็นความรู้สึกของปลาดุกเผือกนะที่ผมปล่อยไปเมื่อกี้นะครับแบบเฮ้ยที่นี่ที่ไหนกันวิดีใจบ่อใหญ่ว้าย แบบดีใจตื่นเต้นนะบ่อใหม่อ่ะ
โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ่ะ
ใช่อย่างนั้นเลยแบบตื่นเต้นนะแบบโอ้โหตก
ตกใจเมื่อกี้ไม่ใช่หรอกจะทำอะไรเออเอ๊ะอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงก็ได้นะ
อ๋อ เออแบบเขาแบบตื่นเต้นไงบ่อใหญ่จริงๆนะเราเลี้ยงแต่ในโอ่ง
อืม ไปดีกว่านะ
อือฮึ
เฮ้ยลองโดดไปดิไปไปไป
เออ เอาละครับที่นี่นะก็เป็นแหล่งกบดานนะครับถ้าเกิดว่าผมไม่รู้จะไปไหนนะก็ผมก็มาพักผ่อนที่นี่ครับผม
อืมแหล่งกบดานอ่ะ
ปลาที่นี่ฮะตอนนี้นะก็ได้เวลาลุยปลาแล้วผม วันนี้นะครับผมจะเอาตัวใหญ่ๆมาให้ดูนะครับผม นี่ฮะตัวใหญ่ที่ว่าครับ นี่ฮะ ไซส์นี้เลยครับผม
เนี่ยตัวใหญ่ๆกี้ก็ได้ยินว่าฝั่งนี้ได้ใครเนี่ยใครได้เออยิ้มไหนดูดิเฮ้ย
ใหญ่กว่าอีก
ใหญ่กว่าพี่แชมป์อีก <laughs> เนี่ยพี่แชมป์พี่แชมป์ไหนขอดูอีกทีเทียบกับน้องหน่อยดิ ฮะโอ้โหสุดยอดอ่ะ
ตัวใหญ่ไหมฮะ ใหญ่กว่าแชมป์อีก
พอกินเลยสามคนอ่ะ
เออเนี่ยตัวเดียวพอตัวเนี้ยหัวมากเลย
เฮ้ย ได้เยอะอ่ะ
ลากเก่งกับปลาสามโลเมื่อกี้นี้
เฮ้ยใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อย
เอ๊ะตอดดีเหลือเกินนะฮะเนี่ยฮะลากเมื่อกี้นี้ปลาสามโลนะแล้วก็ชะโดกัดนะผม
นี่อันนี้
พอเลยแม่แม่แม่เลิกตกเลยแม่
อันนี้อันนี้แม่ตกนะเมื่อกี้นะเมื่
โอ้โหดู
อกี้ เมื่อกี้ลองเมื่อกี้ลอง
ฉันตกสามสี่รอบ ฉันตกสามสี่รอบไปตัวกระติ๋วนึงดูแม่ตก
โอ้เช้า เอ้ยนี
อันนี้ปลาไอ้นี่ป่ลาอะไรอะปลานิลแปลกๆ
นี่ฝีมือแม่นะคะทุกคนแต่ว่าเพราะเมื่อกี้แม่แค่นั่งเล่น
ข้างบนอะตัวเล็ก
แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิป ดูฝีมือแม่ดูพี่แชมป์เทียบคนละอย่างเลย
อืม ไง
อุ้ยเป็นไงสุดยอดอะฝีมือพี่แชมป์ไหนเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ตกเอง
ผสมเนี่ย
ผสม
สวยนะ
ไอ้บอกมันมีปลากัดป่า
ไปเอาอะไรมาอีกพี่แชมป์
ฮะ
พ่อบอกมีปลากัดป่า
น้ำเลมันสวยได้ลองช้อนดู
โหนี่แหน
อุ้ยนี่ นี่
อันนี้เขาเรียกอะไรดอกตก
จอกจอกนี่นี่จอกป่านั่นนี่นี่
ดอกจอกเออ
อุ้ยป่าป่าแท้ดู
เห็นไหมนี่ นี่
เอา
นี่นี่
เห็นไหม
อุ้ยขวด
ตัวลูกเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ลูกอันนี้อันนี้
สวยว่ะ
ลูกออส
แดงเลยอ่ะไหนนี่ตรงนั้นอ่ะ
อันนี้ลูกออส
ป่าป่า
อันนี้ปลากัด
แชมป์ขึ้น ทุกคน
เนี่ยโอ้โหหางแดง
สวยป่ะ
สวย
อุ้ย นี่อะไรวะกิม
อันนี้ลูกออส
อุ้ยหัวใหญ่ประกาศอีกอะ
นี่นี่สองตัวนี่นี่ตัวผู้
ตกใจ
นี่โน่
อุ้ยสีแดงแชมป์มาดูหน่อย
ตัวผู้นี่
ต้องมีโหลและไหนดิ
อืม
หมายสวยหมายสวย
แดนลับครับผม
ดินแดนลับ นี่อุ้ยนี่แดงเลยอะ
เฮ้ยมีอีกนี่
ผู้อ่ะ
อันนี้
ไอ้กิมผู้มันมีสองตัวนี่นี่ผู้นี่
อันนี้กิน
กัดป่าทุกคนนี่สีแดง
เอาละฮะเราเปลี่ยนเกมก่อนนะครับไปช้อนปลากัดก่อนนะครับผม
ประกัดก่อนใช่ไหม
เนี่ยฮะดูฮะ
นี่
เดี๋ยวเราไปช้อนปลาดีกว่านะเผื่อจะได้ปลากัดกลับบ้านนะครับผม นี่ครับผม นี่ฮะพ่อเขามาช้อนตรงนี้นะฮะ
อุ้ย ป่าปือ
เป็นป่าเป็นปือนะดูฮะ
เปิดเพลง
นี่
โอ้โหดอกจอกเพียบ
ดู
เอาดีๆนะปล่อยมือได้นะ
มาเลย เด็กเหรอ
อุ้ยอะไรอะ
อย่า
ดอกนะเนี่ย
ปิงอย่าหลอนหลอนปิงหลอนปิงนี่อุ้ยตัวทอง
เฮ้ยเพียบเลยดูดิ
อุ้ยอุ้ยพี่แชมป์
โอ้
อันนี้ปลากิม
ไม่มีใครมาตักเลยอุปกิมเน้นๆ
อันนี้ปลากิม
ไม่ต้องคัดก่อนคัดก่อน
เลย โอ้
อันนี้ปลากิมปลากิม
ดูก้นดงปลากิมเลยเนี่ย
กิมเน้นๆ
เมื่อกี้โดน
โอ้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนกัดเลย นี่นี่เอาไปไปข้างล่างแล้วมันหลุดรูไปแล้วก็ข้างหลังข้างหลังนั่นน่ะ
ตื่นเต้นของตรงนี้เพียบ
โอ้นี่ประกาศ
เนี่ย
ไหน ก็ดูสิก่อน จะไม่
อ้าวโดดหนีลงไปแล้ว
มันเล็กมันเล็ก
ต้องเอาดอกจอกออกไป
อืมเต็มเลยดอก
ช้อนเดียวเมื่อกี้
แต่กิมแบบบานเลยไม่ได้เจอแบบนี้นานแล้วเนาะไม่ค่อยมีแหล่งสวยๆแบบนี้เลย
ไม่ค่อยธรรมชาติเนี่ย
นี่
อืม
ธรรมชาติเนี่ย ถ้าไปกินอยู่แสดงว่าธรรมชาติ
ดูปลากิมเต็มเลยอะ
เป็นกอง เป็นกอง
โอ้
ต้องคัดเอาอ่ะ
ตรงตรงนี้ไม่มีเลย
เนี่ย
เยอะๆอย่างงี้
นี่จะกินหมด
กิมนะ
ไปเดี๋ยวเรารวมมากินไปก่อน
ช่วยตัวเองไหมนะ
อ่ะฮะ เออ
เอ้ยมา
ช้อนใหญ่ๆ
ช็อตนี้
ดีนะสวิงมาด้วย
เออนั่นสิ
อู้
ยังยังมี
มันโดดปลากิม
อุ้ย
ยังมียังมีให้เห็น
ลูกออสเพียบ เนี่ยกิม
นี่อากาศ
น่า
นี่อากาศ
ไหน
ไหนวะนี่อ่ะทำไมจะเป็นปลากิมได้ไงตัวนี้เนี่ย
ไหน
โอ้โหลาย
ยาวๆเนี่ยเห็นนะ
เป็นทรงยาวๆนะเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาขอ
เฮ้ยเออประกาศประกาศ
เนี่ยผมว่าจนถึงตอนเนี้ยผมว่าจะมีบางคนนะที่แยกปลากิมกับปลากัดไม่ออกนะ
อุ้ย
อืมมันคล้ายกัน
แน่คนนึงอะ
คล้ายกัน
คล้ายต้องผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
อ่ะฮะพูดเสี่ยวซาน
ถึงจะดูออกนะอืม
ไม้เราจะหักนะเนี่ย เหมือนไม้เราจะหัก
อ่า ช้อนเมื่อกี้นี่คือฟุกมากเลยนะเป็นกลุ่มเลยเนาะ
อุ้ย พัน
ออสตัวแดงมาเลย
อืม
มีมีเขียด
เฮ้ยอันนี้
อืม
เฮ้ยนี่มีขา
ไอ้นี่มีมีหางมีขาอยู่
จะเป็นเขียดเหรอเนี่ย
นี่นี่นี่
เครียดเหรอ
นี่ฮะนี่ฮะมีขาละดูดูดู เดี๋ยวหางก็จะสั้นลงสั้นลง
หวกหวกเขาเรียกหวก
อ่า
หรือมันเป็นเขียดนะ
เอาเหรอ
ลูกนี้ อย่างหนาเนี่ย
เออ
คุยลงเลย อุ้ย
อืม
อุ
นี่ไงเจอ้แล้ว
เฮ้ยตกใจ
ย
อะไรวะ
ปลาไหล
ฮะ
มันไหล
ปลาไหล พูดได้ขัดคำเลย
ดูดีๆนะ
ไปไหนแล้ววะ
กี้เหรอเมื่อกี้ไหลลงมาแล้วมันเป็นรู
ไม่ไม่มันไอ้นี่อยู่
ตัวใหญ่ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
รูมันไอ้นี่เล็กกว่าอีก
ไทยมั้ง ตัวใหญ่เหรอ
รู้สึกว่าพี่แชมป์ไม่นิ่ง
เอาไปไหนล่ะ
ไหลลงรูพื้นมาแล้ว เออ
อุ้ยอ๋อกิมนี่ฮะปลากิมตัวใหญ่ฮะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่นี่เขียด เขียดน้อยเขียดน้อย
โอ้ยโดดไปโดดแล้ว นะเขียดน้อยฮะ
วิ่งตัวใสอะไรกัน
อืม
ฮะ
กินเพียบ
โอ้โหฝูงชน
อุ้ย ทุกคน ถุงปลากิมอีกแล้วตรงนี้
มันเริ่มไปตรงกลางเมื่อกี้แหย่ไปตรงกลางเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่งั้นเลยพ่อต้องลงน้ำไปไง
โอ้โห
ใช่เหรอ
ปิงไงเนี่ย
ปิงไม่กลัวเมื่อกี้ปลาไหลอะดิ
เออ
ไหลเหรอ
แล้วไหลมันจะทำอะไรได้อะ
จะใช้ตูด
โอ้ปลากิมเพียบ
เฮ้ยนี่
อืม
นี่แดง
โอ้ยหางแดงเลย
นี่นี่
คน
เริ่มไปตรงกลางครับให้ดูก่อนให้ดูก่อน
นั่น
นี่นี่นี่
สไลด์ดูก่อนนี่นี่คีบแดงเลยนี่
ไหนอุ้ยโอ้โหนี่ยัง
โอ
เมื่อ
สวย
้
สวยเลย
ขายไม่แพงก็ไม่ได้ขายหรอกแต่
สองร้อยสองร้อยมาสองร้อยมา
ตอนนี้มันเยอะแล้วแต่ก็ถือว่าหา
นี่นะ
ใส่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 
ยากนะแบบธรรมชาตินะ
เราจะไม่บอกจุดนะทุกคนเดี๋ยวมีคนมาแอบตัก
เราเริ่มไปตรงกลางแล้ว
เดี๋ยวเราต้องมาใส่ขวดสวยๆนะ พ่อก็ลงไปเลยก็จบหมดเรื่อง น้องปานได้ปลาใหญ่เลยเนี่ย
แล้วปลามันตกปลาใหญ่มันเลยนะ
โอ้โหดอก ติด โอ้ยตรงนั้นอะไร นั่นน่ะนั่นน่ะตรงนั้น
มะพร้าวมะพร้าวตาเดียวไม่ใช่
เจ็บตรงนั้นน่ะ
พี่กิมพี่กิม
ปลากิม โอ้โหได้ตัวใหญ่แล้วใบเตย
ปลา สนุกใหญ่
โอ้เจ็บ
ปกติไม่เคยตกปลาวันนี้ได้ปลาเยอะน้องปลาตก
อืม
จริง
ฮะ พี่แชมป์
นี่ดิขึ้นบนนี่เดี๋ยวหล่น หล่นไปยังวะที่ดำปีเลยฉันค่อยๆดึง
นี่ปะ ตัวเล็ก
ใช่
นี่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 
ใช่ไหม
นี่ เห็นนะนี่
เออดูดิ
นี่
แชมป์หยิบมาเร็วแชมป์หยิบมา
เห็นยัง
อ๋อเนี่ย
ดูสิ
อืมนี่ฮะ
อือหือนี่นี่ อือหือ
ตัวแล้วยาวๆเรียวๆอย่างนี้
สวยเลยสวยเลยหางแดง
ตัวเขาจะอยู่ยาว
อืม คุยกันไง กินเพียบ ปลิง
อีต้องไปอย่างนี้
เก็บคืนใหญ่เก็บคืนใหญ่นะ ดีมากมันจะได้ไม่รกถนนนะ
เต็มไปหมดเลย
พอยังไม่เลิกรื้อนะทุกคน นะคะ
กินเพียบเลย
โอ้โห กินทั้งนั้นเลย
พอ
พอ
เหนื่อยแล้ว
พอ เออทำความสะอาดเรียบร้อย เออเก็บไป นี่ทุกคนโอ้โห
ดูฮะเต็มเลยฮะ
กิมกับประกาศวนอยู่เดี๋ยวเราก็ไปแยกทีนะ
อือฮึ เป็นไงบ้างตัวนี้เห็นบอกมีอัจฉริยะตัวน้อยบอกไอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวไปดู
เผลอแป๊บเดียวเต็มเลย
เหรอ
นะ อู้ตัวใหญ่ใหญ่จริงด้วย
อยู่ไหน เฮ้ยโอ้โห ได้
เป็นน้องที่น่าภาคภูมิใจจริงๆครับผม
ทำไมอ๋อตกปลาพี่
แล้วตกปลาได้ <laughs> มาครับเดี๋ยวเรามาดูปลาที่เราได้กันดีกว่านะฮะ เราจะมาแยกปลากันระหว่างปลากิมกับปลากัด อ่า นี่นะที่เราได้มามีทั้งปลากิมปลากัดแล้วก็ลูกออสตัวหนึ่งมาจากไหนนะ นี่นะ
อืมประกาศ
สาม
สี่หรือห้านี่แหละ
ห้านี่ห้า
ไอ้ห้าเอา
นี่
ไปไหนละ ยังยังมีอีกนะอันนี้ปลากัดป่าแท้เนี่ย นี่นี่ห้า
ต้องจำได้ห้าตัวนะ
นี่นี่มีมีประมาณนี้แหละรอบนี้นี่ได้หกตัวนะครับผม ดูครับ หกตัวฮะ
นี่กัดป่าเราหกตัวป่าแท้ๆ
ดูครับสุดยอดจริงๆฮะดงนั้น
เฮ้ยเราไปปล่อยไว้ยังบอกแล้วนะ
บ่อข้างหน้าเราเหรอ
เออ
เออเนาะสวยๆจะมีใครมาช้อนด้วยวะ นี่แหละครับผมคิดว่าผมจะใส่ไว้ในบ่อนี้แหละใครผ่านไปผ่านมานะบ้านผมจะช้อนนะฮะผมโอ้สวยๆครับ
ในนี้เลยใช่ไหม
ไว้ในนี้เลย ไป นี่ฮะ วันนี้ก็สุดยอดเลยนะฮะได้ทั้งตกปลาแล้วก็ได้ทั้งปล่อยปลาด้วยครับผมแล้วก็ได้ปลากัดมาด้วยนะเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าจะได้ปลากัดมาเยอะขนาดนี้นะทีแรกผมคิดว่าสองสามตัวก็ดีแล้วผมได้มาหกตัวเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงฮะเอาละครับสำหรับวันหยุดนี้ก็สนุกสนานกันไปครับผมใครชอบคลิปนี้ไหมครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะฮะว่าผมจะพาทุกคนไปที่ไหนอีกนะฮะเอางี้ดีกว่าฮะเดี๋ยวครั้งหน้านะผมจะพาทุกคนไปลุยช้อนปลากัดอีกนะผมวันนี้ไปละ bye bye ครับผม
ตามล่าเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ ผมว่าเดี๋ยวอาจจะไปช้อนแหล่งนั้นซ้ำครับผมเพราะดูแล้วน่าจะมีอยู่
มีแหล่งแล้วใช่ไหม มีแหล่งละมีแหล่งละ
อือฮึ นี่ผมว่าอีกสองสามวันนะบอกเลยนะเนี่ยอาจจะมีหายสักตัวสองตัวดูทรงแล้ว
คนเดินผ่านไปผ่านมาใช่ไหม
<laughs> ใช่ แต่บ๊ายบายครับ